สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกัน ผมได้นำเอาสาระความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้ง ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การเลือกตั้งในส่วนของเทศบาลนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่วันนี้นะครับก็อาจจะมีกรณีที่ การเลือกตั้งเนี่ยได้คะแนนเท่ากัน ไม่ว่าจะเป็นนายกเทศมนตรี หรือสมาชิกสภาเทศบาลเนี่ยมีคะแนนเท่ากัน แล้วเราจะทำอย่างไรนะครับ ถ้าเกิดกรณีคะแนนเท่ากัน ใครจะเป็นผู้ได้รับการเลือกตั้ง เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับ ครับในระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งในข้อ 181 เขาได้กำหนดไว้นะครับว่า กรณีที่ผู้สมัครเนี่ยได้คะแนนเลือกตั้งเท่ากันนะครับ อันเป็นเหตุให้มีสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยเกินจำนวนที่จะพึงมีในเขตเลือกตั้งนั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยให้คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่น ที่ผู้สมัครได้คะแนนเลือกตั้งเท่ากันเนี่ยจัดให้มีการจับสลากภายใน 3 วันนะครับ นับตั้งแต่วันประกาศผลการเลือกตั้ง โดยจะต้องแจ้งให้ผู้สมัครทราบกำหนดวันเวลาสถานที่จับสลากด้วยนะครับ นี่วิธีการจับฉลากนะครับในข้อ 182 เนี่ย การจับฉลากให้ทำ2ครั้งนะครับ ครั้งที่1เนี่ยการจับฉลากครั้งที่ 1 ให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่น เขียนชื่อผู้สมัครที่ได้คะแนนเท่ากันนะครับ ทั้งหมดเลยทุกคนที่จะต้องทำการจับฉลากนะครับ บนฉลากที่เหมือนกัน แล้วนำมาใส่ภาชนะทึบแสงทำการเขย่าภาชนะให้สลากคละกัน เพื่อไม่ให้ทราบว่าเป็นสลากของผู้สมัครคนใดนะครับ แล้วก็ให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นเนี่ยเป็นผู้จับฉลากชื่อผู้สมัครจากในภาชนะขึ้นมาครั้งละ1ใบ ชื่อผู้สมัครใดที่ถูกจับขึ้นมาเป็นลำดับแรกเนี่ยก็ให้ถือว่าผู้สมัครนั้นเป็นผู้มีสิทธิ์จับสลากเพื่อได้รับการเลือกตั้งก่อนนะครับชื่อผู้สมัครใดที่ถูกจับมาเป็นลำดับถัดไป ก็ให้ถือว่าผู้สมัครนั้นเป็นผู้มีสิทธิ์จับสลากเพื่อให้ได้รับการเลือกตั้งเนี่ย เป็นลำดับถัดไปตามลำดับจนครบ สำหรับผู้สมัครทุกคนที่คะแนนเท่ากันนะครับ ก็หมายความว่า ในการจับสลากครั้งแรกเนี่ยให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งเขียนชื่อทุกคนเลยนะครับที่คะแนนเท่ากัน บนฉลากที่เหมือนกันแล้วใส่ในภาชนะ แล้วให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งจับฉลากเพียงคนเดียวนะครับ ได้ชื่อของใครก่อนก็จะเป็นลำดับที่ 1 ที่จะจับฉลาก การได้รับเลือกตั้งก่อนนะครับ แล้วจับกันไปตามลำดับจนหมดนะครับ จนครบทุกคนนะครับ ส่วนการจับฉลากครั้งที่2เนี่ยเป็นการจับฉลากโดยให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งเนี่ยจัดทำฉลากเท่ากับจำนวนผู้สมัครที่จะต้องจับฉลาก ซึ่งมีข้อความในสลากว่าได้รับเลือกตั้งนะครับ เท่ากับจำนวนที่ยังขาดอยู่ นอกนั้นเป็นสลากซึ่งมีข้อความว่าไม่ได้รับเลือกตั้ง ผู้สมัครใดจับฉลากซึ่งมีข้อความว่าได้รับเลือกตั้ง ผู้นั้นก็เป็นผู้ได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ การจับฉลากเนี่ยให้กระทำ ต่อหน้าผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่น และก็ให้บันทึกผลการจับฉลากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็รายงานผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด และคณะกรรมการการเลือกตั้งโดยเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการจับครั้งที่2เนี่ยก็จะเป็นการจับฉลากโดยผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งที่มีคะแนนเท่ากันนะครับ ซึ่งจัดลำดับไว้แล้วในการจับฉลากครั้งแรก ซึ่งเมื่อจับแล้วเนี่ยใครที่ ได้ข้อความว่าได้รับเลือกตั้ง ก็คือจะเป็นผู้ที่ได้รับการเลือกตั้ง ส่วนใครที่ได้ รับข้อความในกระดาษเขียนว่าไม่ได้รับเลือกตั้ง ผู้นั้นก็จะไม่ได้รับเลือกตั้งนั่นเองนะครับ ซึ่งสลากที่เขียนว่าได้รับการเลือกตั้งเนี่ยจะต้องเขียนเท่ากับจำนวน ผู้บริหารหรือสมาชิกที่จะมีได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น นายกเทศมนตรีมีได้1คน แต่มีผู้ที่ได้คะแนนเท่ากัน2คนเนี่ยคนหนึ่งจะได้รับกระดาษเขียนคำว่าได้รับเลือกตั้ง อีกคนหนึ่งจะได้รับกระดาษที่เขียนว่าไม่ได้รับการเลือกตั้งนั่นเองนะครับ สมาชิกก็เช่นเดียวกันนะครับ ครับนี่ก็คือวิธีการจับฉลากสำหรับ การเลือกตั้งนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาลที่คะแนนเท่ากันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นได้นะครับ ก็เกิดขึ้นได้ เพราะว่ามีการเลือกตั้งเป็นจำนวนมากหลาย เทศบาลทั่วประเทศนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ